สำหรับใครนะครับที่มีปัญหาเครื่องปริ้นนะครับ Canon นะครับ G3000 นะครับไฟกระพริบ 7 ครั้งนะครับแล้ววันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูวิธีการแก้ไขปัญหากันนะครับ
รายการนี้เป็นรายการที่ให้ความรู้และเคล็ดลับต่างๆ ทั้งในเรื่องของ ICT และการใช้ชีวิตประจำวัน เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีทำเองได้โดยไม่ต้องง้อช่าง ถ้าท่านไหนได้ดูคลิปนี้แล้ว ถ้าถูกใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเราด้วยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับครับรายการ 1 วัน 1 เคล็ดลับกับผม Mr. PK นะครับวันนี้จะพาทุกท่านมาแก้ไขปัญหานะครับเครื่องปริ้นนะครับ Canon G3000 นะครับตอนนี้อาการก็คือ หมึกไม่ออกปริ้นมาแล้วสีไม่ชัดอะไรอย่างนี้นะครับ ทีนี้นะครับมันจะมี error ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ทุกท่านดูว่ามันเป็น error แบบไหนนะ error ก็คือ ไฟกระพริบ 7 ครั้งนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 แล้วก็หยุด แล้วก็จะกระพริบมาอีก 1 2 3 4 5 6 7 นะครับ แล้วก็หยุด ทีนี้นะครับอาการพวกนี้นะครับมันเป็นอาการเกี่ยวข้องกับซับหมึกเต็ม นะครับ แล้วนะครับมันจะไปเกี่ยวข้องกับตัวนี้นะครับ นี่ถ้าทุกท่านเห็นนะ เดี๋ยวผมซูมให้ดู ตอนนี้นะครับที่ทุกท่านเห็นอยู่นะตอนนี้คือ หมึกที่ไหลผ่านนะครับ เส้นลำเลียงหมึกเนี่ยนะครับ จะ มีแค่สีดำกับสีน้ำเงิน ซึ่งน้ำเงินก็เป็นจางๆนะส่วนสีดำนี่คือมาเต็มนะครับ อันนี้ก็คือดำยังไงก็ออกนะครับ แต่สีแดงสีเหลือง สีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินมีอยู่นิดนึง แต่ว่าสีเหลืองกับสีแดงคือไม่มีเลยนะครับ อาการนี้เป็นอาการที่เขาเรียกว่า น้ำหมึกจากแท้งไม่ไหลเข้ากล่องหมึก มันก็เลยทำให้ กล่องหมึกนะครับ ไม่สามารถพ่นหมึกออกมาได้นะครับ ทีนี้นะครับ มันจะมีอาการร่วมด้วยก็คือถ้าเป็นตัวนี้เสร็จแล้วปั๊บเนี่ยถ้ามีกระพริบ7ครั้งนะครับ ก็เป็นที่ซับหมึกเต็ม ก่อนอื่นเราไปแก้ที่ซับหมึกเต็มกันก่อน นะครับ ว่าวิธีการแก้ซับหมึกนั้นแก้ไขยังไงนะครับ
Let's go.
โอเคครับวิธีการแก้ไขซับหมึกเต็มนะครับโดยที่เราไม่จำเป็นต้องเข้าไปที่คอมพิวเตอร์หรือว่าเราใช้ฟังก์ชันในการกดเนี่ยนะครับก็จะคล้ายๆกันกับตัว G2010 2120 อะไรเงี้ยนะครับคล้ายๆกันทีนี้วิธีการนะครับก็คือมันจะมีปุ่ม power กับปุ่ม stop นะครับ ให้เรากดปุ่ม stop 1 ครั้ง แล้วก็ไปกด power 1 ครั้งแล้วก็ปล่อยปุ่ม stop แล้วก็มากด stop 5 ครั้ง 1 2 3 4 5 แล้วก็ปล่อยพร้อมกัน ทีนี้นะครับ ขั้นตอนนี้นะครับให้เรานำกระดาษนะครับมาใส่ไว้ในช่อง นะครับ เครื่องมันก็จะทำการประมวลผล พอทุกอย่างมันหยุดเสร็จแล้วปั๊บให้เรากด stop อีก 5 ครั้งนะครับ 1 2 3 4 5 แล้วก็มากดที่ปุ่ม power 1 ครั้ง กระดาษมันก็จะปริ้นออกมานะครับ เดี๋ยวรอให้มันประมวลผลนิดนึง นี่คือ ความรู้เบื้องต้นนะครับถ้าเราเข้าร้านเนี่ยบอกได้เลยว่า300 ถึง 300 บาท1 ถึง 300 บาทแน่นอนแต่ถ้าเราทำเองนะครับ เราไม่จำเป็นต้องเข้าร้านเนี่ยนะครับก็ สามารถแก้ไขปัญหาได้ด้วยตนเองก็ไม่ต้องเสียเงินนะครับ เราก็จะรอจนกว่าเครื่องมันหยุดทำงานเนาะ นี่ครับปริ้นออกมาละ ทีนี้เมื่อปริ้นออกมาอย่างนี้แล้วนะครับ ให้เรานะครับเห็นไหมสังเกตดู D000 นะครับอันนี้ก็คือ นี่แล้วนะครับให้เรามากดตัวนี้อีก3ครั้งนะครับ เดี๋ยวนะกดอันนี้อีก3ครั้งนะครับ ปุ่ม stop อีก3ครั้ง 1 2 3 แล้วก็ปุ่ม power อีก1ครั้งนะครับ ทีนี้เราก็จะ ปล่อยให้มัน พิมพ์นะครับนะ นี่ครับ นี่ก็คือเป็นการ ล้างซับหมึกเรียบร้อยนะครับแล้วก็ปิดเครื่องนะครับ ปุ่มปิดเครื่องปึ๊บ ขั้นตอนนี้เราก็จะรอจนกว่าเครื่องมันหยุดทำงานอัตโนมัตินะครับก็คือเรากดปิดเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ กระดาษเข้า อันนี้ก็คือเป็นขั้นตอนกระบวนการการล้างซับหมึกหรือว่าการแก้ไขซับหมึกเต็มของ G3000 นะครับหรือว่า G3000 นั่นเองนะ มานะครับเราก็จะมาแก้ไขที่ตรงนี้กันนะครับตัว เขาเรียกว่าหมึกไม่เข้าแท้งเนี่ยนะครับวิธีการแก้ไขมีอยู่2อย่างคือเข้าไปที่ เขาเรียกว่าอะไร โปรแกรมพิมพ์หรือว่า Microsoft Word นะครับตั้งค่า Maintenance นะครับแล้วก็เลือกดูดนะครับดูดหมึกโดยการใช้ระบบนะครับของซอฟต์แวร์ กับอีกอันหนึงก็คือดึง นะครับดึงเขาเรียกว่า เอากล่องหมึกออกมานะครับแล้วให้ ใช้สลิงนะครับหรือว่าเข็มฉีดยาเนี่ยเสียบฉีดเข้าไปในที่กล่องหมึกได้เลยนะครับอันนี้คืออันดับสองอย่างที่สามารถทำได้แต่ว่าผมจะใช้โปรแกรมในการทำนะครับ โอเคนะครับหลังจากที่เราแก้ไขปัญหานะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมาเข้าสู่กระบวนการในเรื่องของการใช้ซอฟต์แวร์ในการ ล้างหัวพิมพ์นะครับหรือว่าจัดการหัวพิมพ์ใหม่นะครับโดยที่เราต้องใช้คอมพิวเตอร์นะครับในการจัดแล้วก็เข้าไปสู่ โปรแกรมที่เราใช้ปริ้นนะครับไม่ว่าจะเป็น Word Excel PowerPoint อะไรก็ได้นะครับเดี๋ยวเราก็จะเข้ามาสู่นี้เสร็จแล้วนะครับเมื่อเราสั่งปริ้นเสร็จหรือว่าสั่งให้กับเครื่องพิมพ์นะครับให้ทำการล้างหัวพิมพ์นะครับก็จะมีการดึงหมึกดึงอะไรเข้ามานะครับหรือว่าเป็นการดูดหมึกอัตโนมัติโดยการใช้ซอฟต์แวร์นั่นเองนะครับนี่ครับเห็นไหม เดี๋ยวเราก็เมื่อทำการเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาทำการทดสอบดูนะครับว่าหมึกที่เราดูดเข้าไปนั้นนะครับเต็มหรือยังนะครับนี่ก็คือหมึกเต็มแล้วนะครับเราก็สามารถไปสั่งปริ้นได้เลยนะครับ สั่งปริ้นออกมาว่าที่เราดำเนินการนะครับ แก้ไขมาสีมันจะออกมาหรือเปล่านะครับมารอลุ้นกันนะ โอเคเรียบร้อย สีสันสดใส โอเคครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับวิธีการแก้ไขปัญหาเจ้า G3000 หรือ Canon G3000 ที่ผมได้พาทุกท่านมาดูก็คือไฟกระพริบ 7 ครั้งนะครับบ่งบอกถึงว่ามันเป็นการอาการของซับหมึกเต็มนั่นเองนะครับก็หวังยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะได้ความรู้นะครับก็อย่าลืมติดตามช่องของผมไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมนำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับผมมิสเตอร์พีเคนะครับกับรายการ1 วัน 1 เคล็ดลับกับผมมิสเตอร์พีเคนะครับก็ขอพาทุกท่านมาดูวิธีการแก้ไขปัญหาซับหมึกเต็มนะครับของ Canon G3000 ไว้เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ครับตอนนี้นะครับวิดีโอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดท่านไหนนะครับที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ เพื่อให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งติ๊งๆนะครับ แล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่องของผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับ ครับวันนี้นะครับผมพิริยากิรทมจาก PK House Studio นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
Okay. Yeah.